สวัสดีครับวันนี้มาพบพ้อนก ชาแนล นะครับวันนี้มากินตำบักหุ่ง
นะพูดอีก วันนี้ลุงมาคุมครับ อ่าต่ออีกมีอะไรมั่งวันนี้มีอะไรมั่ง มีอย่างนะ
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นทอด ยังอีก
แล้วก็หน่อไม้
หน่อไม้อะไรยังอีก
เอ้า
ตักเลยตักเลยเจ้าบองนี่ตักเลยซื้อชื่อซื้อเจ้าบองว่าอะไร อ่าพูดสิ เดี๋ยวเล่า เจ้าบองซื้อมาอย่างเจ้าบอง เจ้าบองฮักนกไหม อ่า ตักตักใส่ เออพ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 อหิวหิวหิว
มามามา
อ่าวันนี้วันนี้อยู่กับลุงสองคนครับ พ่อบอยู่พ่อบอกว่า สัดส่วนนี้ที่บริตีตีอย่างเดียว หิวยัง หิวยัง
ยัง
ยังไม่หิวอีกโอ้ลุงหิวแล้วอ่ะลุย ไปลุงอยู่น้ำ ปั๊บตีติบเข้า เอ้บอดับมาอยู่บอดับมาอยู่มาก็ได้
อ่า ไฟเนี่ยเข้ามา
ขึ้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาระเบิดมาทางกลาง
เออ
อ่าสวัสดีพี่น้องสู่คุณทุกคนครับวันนี้
เดี๋ยวจะคุย
แซ่บๆคุยได้ยินคำยังไงเราได้เด้อ
เดี๋ยวจะคุย
อายมาเล่นน้ำเพิ่นมักแก้วครับ
อืม
ฝ่ายมักแก้วจักหน่อย
เจลอันนี้สุดเจลอันนี้สุด
เมียนเนี่ยเข้ามาอีกครับพี่อือหือนั่นแล้ว
อืม
ยื้อเอาครับยื้อเอามื้อนี้
อืม
ตำหุ่งก็ตำเองดอกอายเอ้ย แซ
อืม่
บๆนำกัน
ตำมะฮุ่งเฮิม
ตำหุ่งเฮิมครับ
ปกตินี่มะฮุ่งเฮิมนี่เขาจะกินกันตอนเกี่ยวข้าว แต่มะฮุ่งเฮิมมันมีสุปีเนาะพี่น้องเนาะ
นั่น
มะกระถิน
มีสุยาม
อืม กระถินมันยังมีสุยาม
อืม
และมันเป็นคู่กันมันคู่กันกับตำมะฮุ่งในกระถินนี่
แซ่บ
เป็นรั้วกินได้ คุยอย่างนี้นะพี่น้อง
ว่าพื้นบ้านเฮาเพิ่นมักนะ
อ่ะกินผักแล้วจะได้โตกินผัก ผักไหมนี่ โมเมนต์
ผักบักพริก
เดี๋ยวจับ
หน่อไม้ไล่
อืม
ใช้กับแจ่วครับ
อืมพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งกระตุ้ยนี่ อุ้ย เบิ่ง
ปะโตคำปมๆ
อ
หั่นหนืามันแซ่บื
ม อ ม
บอกเลยว่าสุดคุ้ม มื้อนี้ แซ่บแฮง
อืม อุ้ยปม อืม อืม
เพชรจวดเลยกัน
อืม ยังไม่ได้
คุยแจ้วน้ำ
อืม อืมเบิ่ง
โมเมนต์อื่นละมากมากพี่น้องเลย
สีก
ต้มหน่อไม้ไล่ใส่กับแจ่วแมงดามื้อนี้
อืมเบิ่ง
อืม
ตู้เย็นเห็นเลย อือหือกิ่งแมงดาเตะดังหึงเลย อือพี่น้องมันกึ่งดังเลย อืม
ของแค่เนาะ
เฮ้ย
อืม
อืม
มันหอมแห้งเนี่ยอายมันว่าในอื่น
มันเตียงหูดังหึงเลย เดี๋ยวมันนี้อ่ะ
ขนาดอายกินนะน้องยังหอมเลยครับ
เดี๋ยวมันนี้ห่อไปประท่านห้างนี้ละ
อืม
เห็นป่ะครับ อันใดเสียบบ่ได้ครับเอาไปฝากหลวงพี่ก่อน
จะเธออย่างว่าทุบตีน
อืม แม่ เมื่อกี้นี่ก็
ดอกเหนียวแจ่ว
เอาเนื้อแจ่ว แซ่บครับพี่น้องตอนนี้บ้านประธานห้างบ่มีไอ้
หิวข้าว
ตู้ตู้แช่แล้ว ของฝากหลาย
อืม
อืม อืม อืม
อืมตัวเลย
ไม่เหนอะหนะด้วย
ครับ แม่น อืม
เป็นตอนเลยคุยก็
บองแบบสุกเรียบร้อย
อืม บองสังเกตป่ะ กินแก้วนี่คนจะระวังมาก อันนี้ไม่ต้องครับมันไปตามสั่ง โอเฮ็ดไว้ให้มันแบบ ไม่ต้องแบบเป็นน้ำเป็นอย่างนะ
อืม
อือหืออือหืออือหือ อืม ตำบักหุ่ง
แซ่บๆบ้านเฮาตำบักหุ่งแจ่วบอง
ร้านลุงบ่เผ็ดเลยบ่ เห็นปะ
บ่ปากเลยหิวข้าวเลยครับ
เพิ่นหิวข้าวแห้งครับพี่น้อง
อืม
เพิ่นเปิดเองเลยเพิ่นบอก
เปิดเองเลย
อืมงานท่าเพิ่นว่า เดี๋ยวผมเปิดเองเลยผมเปิดหัวเองมันเลย
อืม หมูกรอบ
อืมห่อปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ พี่น้องครับ
คำบอมแล้ว
อืม
อืมเอาเข้ามาเอาเข้ามาแบบนี้เดียว
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง วันแมคโคร อืม อืม อืม
อืมเอาเข้ามาไหม
อื ม
ขับมโปมเพื่อนแล้วของแซบเนาะเบิดป้าระเบ้อคักบัดนี้ อืม มากระถินน้อย สมกับระเบ้อบ่ปากมันแซ่บ
อืม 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 มีแห้งพี่น้อง
อืม
เนี่ยคือมากินข้าวมีแห้ง
อืมใครข้าวไม่แห้ง
อืมคนที่เรากินข้าวบ่ได้น่ะ
คือคน
ใกล้ตายแล้ว
ทำคนกินข้าวอยู่บ่ตาย
สังเกตง่ายๆเลย เจ้าสิเมาขนาดไหนถ้าเจ้ากินข้าวได้ เจ้านั่งกินเราทั้งคืน
บอกเลยเลยว่า
อืม
ตำบักหุ่งคือกันใครว่าตำบักหุ่งบ่แซ่บนี่ ไปหาหมอ
นั่น
ต้องแซ่บ
อืม อืม จากมือเนาะไปนั่งปูสาดต่ำอยู่ริมทะเลเนาะ
ไหลเลยครับ
โอ้ย
ตามหงอยู่ริมทะเลเนาะเอามุงไปบ้านเนาะ
แม่นอืมเอาแล้วก็แล้วก็กินแล้วก็เอาทานทะเลปู
อืม
กุ้งมาย่าง
อื้อหือ
กินแก้มอยู่หันเลย
ขึ้นมาคือกะ
เป็นสวรรค์
คืองานหอดมือแม่แท้เนาะ
แม่นๆนี่ตรงพี่น้อง
อืมอืม ถ้าแม่นว่าเป็นกรุงทะเลเนาะมาอยู่กันเนาะ
อือหือ
ยังบ่ได้เว้า
อืมยกไปเลยมันไง ทอดบางอย่างแล้วก็ เอาปลาหมึกเอา
อืม
แล้วก็ตอนเช้า มีตลาดซีฟู้ด ยืนกินเลย
อืม
งานเนี่ย อะไรสุดยอด เพราะว่าพี่น้องชอบประมง เวลาก็จะหาป่าเบิดขึ้นบ่
อืม
ตีสี่ตีห้านี่มาละ
มาแล้ว
มาเทียบทา กินสดๆพี่น้องเอ้ย ฟิวน
สุดยอด
เอาห่อแต่เราไปพี่น้อง ต้องไปต้องไป สิ้นเดือนนี้เราจัดกัน
อืม จัดครับจัด
เดี๋ยวอืมแต่เดี๋ยวเออพี่นัดแฟนก่อนนะ
อืม
นัดแฟนให้ได้ก่อนถ้าแฟนไม่ว่างก็ไม่ได้ไปนะ
ให้การ
อืม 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 บอกหลายไปแล้วพี่น้องอืมแซ่บ
ขนาดเบาหลายบ่ได้ยัง
อืม เอ้ยบ่ได้กินเอาไม้ได้กูหมด อืม
หมดระเบ้อ
เดี๋ยวเอาเบอร์ว่ะ
มา
อือหือเบิ่งพี่น้องกินอยู่ผู้เดียว เบิ่งเหลือเศษไว้ด้วยพี่น้อง อือหือเบิ่ง
ให้เบอร์กินผู้เดียว
อืมอืม แน่นอนจริง
แน่นอน
ๆเหลือไว้ลุงก่อน ตอนหนึ่ง
หน่อยหน่อยพอดี
อืม มันไม่ไล่มันจะหวาน
หวานหอมครับ
หวานแล้วก็หอม แกงหน่อไม้ไล่ต้มหน่อไม้ไล่ ระเบิดกินอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
น้ำหมักไหมกับมะฮุงแกงหน่อไม้
อืม ตา
เมื่ออยาก อยากระเบิดบ่อิ่มครับ
อืมระเบิดมากันแล้ว
เออ
บ๊ายบาย
เนี่ย ไม่ไปหรอก ระเบิดว่าไม่แห้งเลยบัดนี้ญาติคนเบิดคนญาติแล้วว่าซั่น
บอกแม่บอก หอยอย่างกับผู้เบิ่งนะ
รอบ่เว้าเลยมื้อนี้ รอแต่เปิดคลิปรอบเดียวจบเลยครับมื้อนี้ ระเบิดเฮ็ด
หอย อืมป่านี่
อืมนี่ ปลาคอ
เห็นแล้วเคยคลิปใส่เบ็ดเนาะ
แม่น
ได้อีดีนะ
แม่นแล้ว มันมีคนใส่อะ
อืม ปลามันเลยบืนไปบืนมา
ปลาก็เริ่มใหญ่อะ อืม
บืนเล่นนี่นี่ ห้วยเป็นตะกี้นี่ บัวเลยรอด
เอาเบอร์พอจำอิ่มเลย
เหลือดอกอืม
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว สดจากบากกับเนื้อ สดตำมง
อืมสดตำหุ่งอ่ะอุ้ย ไปสดน้ำหุ่งได้นี่ถือว่า
อืม นัวคือเรา เอา เอาแซ่บๆเว้ยพอจำอิ่มแล้ว หมูก็จนได้เลือกกินแล้วว่ะ นักกรอบก็มีบกกรอบสำหรับวันนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับลำลำรวยๆจุกควยเลยเบอร์ครับพี่น้องท่านใดสนใจว่าสิเป็นอาหารป่าตามฤดูกาลพี่น้องสามารถใต้คอมเมนต์เข้ามาครับมื้อนี้ เอาอิ่มระเบ้อเอ่ย หืม หืมเบิ่นสองเบิ่นสาม
แซ่บแซ่บ
ใส่กับเจียวแมงดา พี่น้องอยากก็สั่งเด้อครับเด้อเจียวแมงดาเฮาก็มี
เอ้ยหิน เลย
อืมเอา สำหรับมื้อนี้ครับฝากพี่ตอนน้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังแรงอกแรงใจทาง YouTube ก็ดีเนาะ ปิดติบเข้าเลยเองเลยครับมื้อนี้ <laughs> เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำๆรวยๆถูกหวยและเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ
ปิดเองพร้อม